ฮะไฮมาเมเอง สวัสดีค่ะ กลับมากับซีรีส์สาระ Harry Potter Magic Awakened ที่ทุกท่านรอคอยนะคะ ก่อนอื่นขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ สำหรับคลิปไกด์รอบก่อนที่ทำไป เรียกได้ว่าหายเหนื่อยเลยค่ะ ตอนนี้คลิปนั้นก็ครบรอบหนึ่งปีแล้ว อาจจะมีการปรับเปลี่ยน meta การจัดการ์ดบ้างอะไรบ้าง แต่ทุกอย่างที่มะเมพูดไปยังใช้ได้นะคะ เพราะเป็นพื้นฐานของพื้นฐาน แต่แน่นอนว่าเวลาผ่านไปย่อมมีอัปเดต Echo ใหม่ๆเพิ่มเติม และวันนี้มะเมจะพาไปทำความเข้าใจ Echo ที่คลิปก่อนยังไม่มีกันค่ะ Echo ใหม่ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้มีอยู่ทั้งหมด หก Echo คือ Echo ศาสตราจารย์มักกอนนากัล Echo Ron Echo Ginny Echo Voldemort และใหม่เอี่ยมล่าสุด Echo ศาสตราจารย์ฟลิตวิก และ Echo Cedric ค่ะ ถ้าให้จัดตามหมวดหมู่ความสามารถ ขอเริ่มที่สาย spell ก่อน ซึ่งจะมี Echo ศาสตราจารย์มักกอนนากัล และ Echo Voldemort Echo มักกอนนากัล ความสามารถของ Echo คือเมื่อใช้การ์ด spell ทุกๆสองใบ จะได้รับการ์ดพิเศษหนึ่งใบ ที่เมื่อเราใช้เนี่ย จะร่าย spell สองใบก่อนหน้านั้นพร้อมกัน โดยค่าร่ายจะเท่ากับการ์ด spell สองใบนั้นหารสอง เห็นน้องแมวบนหัวเราไหมคะ น้องจะแสดง stack spell ที่ตอนนี้เราสะสมอยู่ เมื่อเล่นการ์ด spell ใบแรกก็จะขึ้นแมวหนึ่งตัว เมื่อเล่นการ์ด spell ใบถัดไปก็จะขึ้นสัญลักษณ์แมวตัวที่สอง การ์ดที่ขึ้นมือเราใบถัดไปจะเป็นการ์ดที่ผสมระหว่างการ์ดสองใบ ลองสังเกตดูเวลาเราใช้การ์ดใบนี้ ตัวเราเองจะเป็นคนร่ายการ์ดใบบน ส่วนร่างเงาของเราจะเป็นคนร่ายการ์ดใบล่าง จุดนี้สำคัญเพราะลำดับการ์ดจะส่งผลต่อ spell ที่ออกมาบางใบ เช่น ถ้าเราใช้คุกน้ำหรือปืนฉีดน้ำเป็นใบล่าง อีกฝ่ายก็จะขัดเราไม่ได้เพราะเป็นร่างเงา หรือถ้า Obscurus อยู่ใบล่าง ก็จะใช้หลบไม่ได้ เพราะตัวเราจะยังอยู่กับที่ส่งไปใน damage เป็นต้นค่ะ การจัด deck นั้นค่อนข้างหลากหลาย ขึ้นอยู่กับว่าต้องการ combo แบบไหน คุกน้ำจดหมาย ลอยวิสแบง แอ็กซิโอปืนฉีดน้ำ และอื่นๆ บางคนเล่นเป็นสมุดสุ่ม หรือเล่นสาย summon เน้นปล่อยม้าฟ้า double ม้าฟ้าอย่างเดียว ก็ได้เช่นกันค่ะ คำแนะนำ ไม่แนะนำให้จัด deck แบบ fix combo จนเกินไป จะทำให้เราเล่นได้ยาก เวลาการ์ดไม่ขึ้นมือ หรือไม่เรียงสวยแบบที่เราต้องการ มี combo หลักๆ สัก สองถึงสาม combo แล้วที่เหลือเป็นการ์ดไว้วน หรืออาจผสม summon มาช่วยก็ได้เช่นกันค่ะ จุดแข็งของ Echo ป้ามัก คล้ายๆสายเวททั่วไป คือสามารถ burst damage ได้แรง เล็งย้ำเก็บอีกฝ่ายได้ง่าย และเนื่องจากมีการผสมการ์ดทำให้สามารถลงการ์ดเป็น combo มีโอกาสทำจังหวะเซอร์ไพรส์ได้โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัว จุดอ่อนเป็น Echo ที่ต้องใช้สมาธิในการเล่นพอสมควร เพราะลำดับการเรียงการ์ด การผสมการ์ดค่อนข้างสำคัญ ยิ่งสาย combo จ๋า ถ้าวนการ์ดหรือผสมการ์ดผิด หรือมีสมุดสุ่มส่งการ์ดที่ไม่ได้ต้องการมา ก็สามารถทำระบบเรารวนได้ อีกข้อหนึ่งคือเป็น Echo ที่ต้องใช้เวลาสะสม combo เพราะต้องจ่ายค่าร่ายเต็มจำนวนก่อนที่จะได้การ์ดผสมมา บางครั้งอาจจะใช้เวลานานเกินไปกว่าที่จะได้เริ่มเล่น ต้องใจเย็นพอสมควร นอกจากนี้ damage ของการ์ดผสมที่ได้จาก Echo จะอิงตามเวลเฉลี่ยของการ์ดทั้งหมดใน deck ทำให้จำเป็นต้องปั้นการ์ดทุกใบค่ะ Echo Voldemort ความสามารถของ Echo จะลดค่าร่ายของการ์ดศาสตร์มืดลงครึ่งหนึ่ง และเมื่อใช้การ์ดศาสตร์มืดโดนศัตรู จะสร้างร่างเงา ซึ่ง damage ที่ร่างเงาได้รับจะส่งผลต่อร่างจริงของศัตรูด้วย ตอนนี้การ์ดเขียวของเราจะมีอยู่ สี่ ใบ คือ Crucio Avada Obscurus และ Azkaban การจัด deck นั้นขึ้นอยู่กับว่าอยากเน้นการ์ดเขียวใบไหน ส่วนใหญ่จะเล่นอยู่ สอง แบบ คือเน้นเก็บ stack Avada กับใช้ Obscurus คู่กับการ์ดซูวู คำแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยในการเล่น คือเมื่อสร้างร่างเงาแล้ว ให้พยายามใช้ damage เคลียร์ร่างเงาด้วย เพื่อดึงประสิทธิภาพของ Echo ออกมาให้ได้มากที่สุด เนื่องจากในสนามสามารถสร้างร่างเงาได้ตัวเดียว ถ้าเราไม่ทำ damage เต็มจำนวน ก็ต้องรอเวลาให้ร่างเงาค่อยๆจางหายไปเอง ซึ่งจะเสีย damage ไปมากค่ะ จุดแข็งของ Echo Voldemort ถูกใจสายเขียว ง่ายต่อการเก็บ stack Avada การ์ดคุณภาพค่าร่ายสูงอย่างอัสคาบันก็จะเหลือแค่ สี่ ทำให้ใช้ได้บ่อยกว่าคนอื่น ถ้าสายซูวูก็สามารถ Obscurus ได้โดยไม่ต้องรอลดค่าร่ายเหมือนเฮอร์ไมโอนี่ สามารถย้ำเก็บอีกฝั่งได้ง่าย เช่นเดียวกับ Echo สายเวททั่วไป จุดอ่อน การ์ดเขียวเป็นการ์ดที่ค่อนข้างปั้นยาก ด้วยความ rare ในการออก แถมไม่สามารถ trade ได้ เป็น Echo ที่ต้องจ่ายแพงพอสมควร จึงไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่ หากขึ้น rank สูงไปจะลำบากค่ะ ถัดไปเป็น Echo สายผสม คือความสามารถของ Echo ไม่ได้จำกัดโดยตรงว่าต้องเล่นการ์ดสายเวท หรือสาย summon ประกอบไปด้วย Echo Ron Echo Ginny Echo Flitwick และ Echo Cedric ค่ะ Echo Ron ความสามารถของ Echo Ron คือเมื่อเราใช้การ์ด spell ทุกๆ ห้า mana จะสุ่มรับ buff หนึ่งอย่าง ซึ่ง buff นี้จะมีผลต่อการ์ด summon ในมือ Echo Ron จึงเป็น Echo ที่ต้องใส่ทั้งการ์ด spell และ summon นั่นเองค่ะ buff ที่รอนจะได้มีทั้งหมด สาม แบบคือบิชอปเรือ และม้า ตัว buff บิชอปจะเพิ่ม damage การโจมตี buff เรือที่เป็นรูปโล่จะเพิ่มโล่ และ buff ม้าจะส่ง summon ไปหาศัตรูแบบสุ่ม เมื่อใดก็ตามที่เรามีสัญลักษณ์ buff บนหัว summon ใบถัดไปที่เราลงจะได้รับ buff นี้ทันที สามารถสะสมใช้ได้มากสุด สาม buff ต่อ หนึ่ง summon ซึ่งมีโอกาสได้รับ buff ซ้ำกันได้ หาก mana ที่เราใช้นั้นเกิน สาม buff ไปแล้ว จะถูกตัดไว้เป็นรอบถัดไป หลังจากลงการ์ด summon ที่ใช้ buff รอบแรกไปแล้วค่ะ แนวทางการจัด deck spell ที่รอนใส่นั้นจะเป็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเน้นการ์ดเคลียร์ จะเล่นสาย sup จำพวกโล่สายอลองก็ได้ เนื่องจากเป็น Echo ที่ mana ไม่เสียเปล่า มีการสะสมไปเป็น buff หรือเล่นการ์ด ซี ซี ที่สามารถ combo กับ summon ของรอน เช่น Accio อีกฝั่งให้มาโดนปูไฟ เป็นต้น ส่วน summon ยอดฮิตมีทั้งปูไฟ แรด กล่องพลุเล็ก กล่องของขวัญ มังกรจีน และอื่นๆ ส่วนใหญ่จะใส่เป็น summon ที่เหมาะสำหรับพุ่งชนได้หนึ่งและอีกหนึ่งที่สามารถใช้ได้เวลา buff ม้าไม่มาค่ะ โดยไม่แนะนำให้ใส่การ์ด summon เกิน สาม ใบ Echo Ron จะไม่ใส่การ์ดเพิ่ม move พวกปูเต้นหรือ Snitch เพราะว่า buff จะเสียเปล่า แต่มีทางเลือกสามารถใส่การ์ด Enchanted Popping Candy ที่เป็นการ์ดเพิ่ม move สาย spell แทนได้ค่ะ จุดแข็ง จุดเด่นที่สุดของ Echo นี้น่าจะเป็น summon ที่ติด buff ต่างๆ โดยเฉพาะ buff ม้าที่พุ่งไปชนเสิร์ฟถึงที่นี่แหละ ถ้าใครไม่ได้พกโล่หรือการ์ดไว้หนีก็รับมือได้ยาก หากเราเลือกใช้ buff ให้เหมาะสมกับ summon เช่น ใช้ปูไฟใส่ buff ม้า ส่งไปตั้งเกะกะอยู่ที่บอร์ดอีกฝั่ง ก็จะช่วยจำกัดการเดินของคู่ต่อสู้ได้ หากติด buff เพิ่ม damage damage ก็จะแรงมากๆ เป็นต้น จุดอ่อน Echo Ron อาจจะต้องอาศัยดวงสักหน่อย ว่าจะสุ่มได้ buff อะไร และเข้ากับสถานการณ์ หรือ summon ในมือตอนนั้นหรือไม่ รอนจะเล่นยากหากเจออีกฝ่ายขึ้นรถแฮกริดบ่อยๆ เนื่องจากจะไม่ตกเป็นเป้าการชนของ buff ม้า แต่ต้องระวังการเล่นเป็นคู่ หากเราหนีขึ้นรถหรือหลบในหมอกคนเดียว เพื่อนจะตกเป็นเป้าการชนตลอดเวลา และโดนย้ำตายได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้ส่วนตัวก็เป็น deck ที่ค่อนข้างแพ้ทางสาย summon โถมหนักๆ เนื่องจากตัว deck ไม่ได้มี damage เวทจ๋าพอที่จะเคลียร์บอร์ด และค่อนข้างแพ้ทาง Echo Bellatrix เนื่องจากเวลาเราส่ง summon พุ่งไปชน อาจจะโดนผู้เสพของเบลล่าจี่หายกลางทางได้ Echo Ginny ความสามารถของ Echo Ginny คือจะเก็บ stack จากระยะทางการเคลื่อนที่และการโจมตีปกติ เมื่อ stack ครบจะเข้าสู่โหมดบิน ซึ่งจะขึ้นไม้กวาด และใช้ไม้เบสบอลโจมตีอย่างแรงเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่ง damage ตรงนี้จะ base จากค่าพลังโจมตีปกติ ขณะอยู่ในโหมดบินจะสามารถบินซิกแซกไม่โดน ซี ซี รวมถึงข้ามฟากสนามไปโจมตีอีกฝ่ายได้ด้วยสำหรับการจัด deck Echo Ginny จะคล้าย Echo Snape เพราะเน้นการเพิ่ม damage การโจมตีปกติ ดังนั้นจึงต้องมีการใส่การ์ดเควินและ Time Turner เป็นการ์ดหลัก นอกเหนือจากนั้นสามารถใช้ปูเต้นและออ s สคูรัสในการช่วยเพิ่มเกจจากระยะทางการเคลื่อนที่ ทั้งนี้ตอนเข้าโหมดบินไม่จำเป็นต้องข้ามฝั่งเสมอไป การทิ้งเพื่อนไว้คนเดียว แน่นอนว่าจะทำให้เพื่อนตกเป็นเป้า ถ้าเพื่อนยืนไม่ไหวจะแย่เอาได้ แนะนำให้คอยดูบอร์ดฝั่งตัวเอง และระยะเวลาเกจบนหัวด้วยนะคะ จุดแข็งของ Echo Ginny เป็น Echo ที่ทำ damage ได้แรงมาก ขึ้นบินทีถ้าโดนจังๆ ก็เลือดหายได้ครึ่งค่อนหลอด แถมสามารถเลี้ยงเลือดได้เก่ง เนื่องจากเราสามารถเลือกที่จะบินตีคนไหนก็ได้ ถ้าจับคู่กับสายเวทที่มีคนช่วยปิด damage ให้ก็จะเยี่ยมเลยค่ะ จุดอ่อนต่อให้การจัดการ์ดของจินนี่จะคล้ายสเนปแต่เรื่องการเคลียร์บอร์ดนั้นไม่เก่งเท่าสเนปที่เป็นการตีชิ่ง จินนี่จะเน้นตีเป้าหมายเดี่ยวทำให้รับมือเวลาเจอ summon ถมเยอะๆได้ยาก อีกข้อหนึ่งคือจินนี่จะแพ้ deck ที่ใส่โล่ใช้โล่ได้เยอะๆ เช่นพวกดัมเบิลดอร์ ลูน่า รอน เพราะวิธีการแก้ทางจินนี่นั้นง่ายนิดเดียว คือการกางโล่ตอนจินนี่บินมาตี เท่านี้ damage ก็จะหายไปเยอะเลยค่ะ Echo Flitwick ความสามารถของ Echo ศาสตราจารย์ฟลิตวิกจะบันทึกตัวเลขจากค่าร่ายการ์ดที่ใช้ โดยจะส่งผลให้เกิดเอฟเฟกต์สามแบบ แบบที่ หนึ่ง เมื่อใช้การ์ดโดยเรียงค่าร่ายจากต่ำไปสูง จะเสกตัวโน้ตที่ทำ damage เป็น projectile แบบที่ สอง เมื่อใช้การ์ดโดยเรียงค่าร่ายจากสูงไปต่ำ จะเสกการ์ดที่ค่าร่ายต่ำที่สุดเบิ้ลสองครั้ง และตัวเลขพิเศษ หากเรียงค่าร่ายการ์ดที่ใช้เป็นตัวเลข ห้า หก สอง จะเสกวงฟื้นฟู mana ที่พื้นเป็นระยะเวลาสั้นๆ การนับตัวเลขนี้จะเป็นการนับแบบต่อเนื่อง กล่าวคือตัวเลขตัวสุดท้ายในชุด สาม ตัว จะกลายเป็นตัวเลขตัวแรกสำหรับชุดถัดไปค่ะ การจัด deck จริงๆ ด้วยความสามารถของ Echo นั้นไม่ได้ fix ว่าต้องเป็นเวทหรือ summon แต่การเล่น spell มักจะต้องรอจังหวะที่ใช้ให้เหมาะสมตามสถานการณ์ Echo Flitwick ซึ่งมีข้อจำกัดด้านการเรียงการ์ด จึงเล่นสาย summon ได้ง่ายกว่ามาก เพราะสามารถลงได้เลยไม่จำเป็นต้องรอ เช่น สูตรยอดนิยมตอนนี้เล่นเป็นโกเลมและกระเป๋า แล้วเรียงการ์ดให้เบิร์นนิฟเลอร์หรือเมิร์ดแลบ ตอนเล่นก็ท่องสูตรคณิตคิดวนไป เช่น ห้า หก สอง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก หก ห้า สาม สาม สี่ ห้า เป็นต้น ส่วนใครจะลองจัด deck แบบอื่นๆ ก็พยายามหาการ์ดค่าร่าย สอง สาม สี่ ห้า คละกันไปอย่างละใบ สอง ใบ และการ์ดค่าร่าย หก อีกหนึ่งใบ ทั้งนี้เพื่อให้สามารถวน combo ได้ครบและเร็วที่สุด แต่อย่าลืมพิจารณาตัวการ์ดกันอีกทีด้วยนะคะ ว่าเข้ากันหรือไม่ จุดแข็งของ Echo Flitwick ถ้าเรียงการ์ดดีๆ วนการ์ดได้ลื่นไหล ก็จะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง จุดอ่อนเป็น Echo ที่ต้องใช้สมาธิในการเล่นสูงมาก สูงกว่า Echo ป้ามักกอนนากัลซะอีก เป็นอีกหนึ่ง Echo ที่เล่นยาก เพราะมีข้อจำกัดเยอะ ต้องหัวไวกับการนับเลข จัดเรียงการ์ด ถ้าพลาดก็จะเสียจังหวะเอาได้ง่ายๆ รวมไปถึงหากโดนสมุดสุ่มอีกฝั่ง ส่งการ์ดมาขัด combo ก็อาจจะแย่ได้ค่ะ Echo สุดท้าย Echo Cedric ความสามารถของ Echo Cedric คือการได้ mana คืนจากการใช้ Move และได้ Move เพิ่มจากการใช้ mana อธิบายแบบละเอียดก็คือ ทุกๆการเดิน สาม ก้าว ก้าวถัดไปจะรี mana คืน หนึ่ง mana และทุกๆการใช้ แปด mana จะได้รับการ์ด Move คืน หนึ่ง ใบนั่นเองค่ะ การจัด deck ไม่ได้มีการ์ดตายตัว ใส่อะไรก็ได้ไม่มีผลต่อความสามารถของ Echo แต่ถ้าอยากเอาข้อได้เปรียบเรื่อง Move มาใช้ ก็เล่นการ์ดที่อาศัย Move มากๆ เช่น Bludger หรือสกรูดปะทุไฟได้ โดยไม่ต้องใส่แมนติคอร์เต้นย่อ เนื่องจากเราต้องการใช้การ์ดเดินนั่นเอง จุดแข็งแน่นอนว่าเป็นเรื่อง Move เป็น Echo ที่เล่นแล้ว Move เหลือเฟือ เดินได้อิสระกว่า Echo อื่นๆ เรียกได้ว่าเดินหลบ skill เดินตีมอนฉ่ำๆได้เลยค่ะ ยิ่งใส่ Snitch มาช่วยเพิ่ม Move ด้วยแล้ว ช่วงท้ายเกมจะได้เปรียบกว่าคนอื่นที่ Move เริ่มหมดแน่นอน จุดอ่อน ส่วนตัวคิดว่าเป็น deck สายค่อยๆ นวด ฟื้นฟู move ฟื้นฟู mana เล่นไปเรื่อยๆ damage ไม่ได้ burst แบบหวือหวา อาจจะแพ้ทางสาย late game เช่นพวกดัมเบิลดอร์ได้ สำหรับสอง Echo สุดท้ายนี้ เนื่องจากเป็น Echo ใหม่แกะกล่องมะเมย์พูดเพียงพื้นฐานความสามารถของ Echo คร่าวๆ อาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์มากพอที่จะวิเคราะห์ หากใครลองศึกษาวิจัยและมีความเห็นใดเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะจบกันไปแล้วสำหรับอัปเดตเรื่อง Echo ล่าสุดของเรา สำหรับข้อมูล Echo อื่นๆ อีก สิบเอ็ด Echo และเทคนิคการ duel แบบพื้นฐาน สามารถกลับไปย้อนรับชมคลิป guide number สองได้เลยนะคะ ใครดูมาจนถึงตอนนี้สำหรับมือใหม่หัดเล่น หรือคนที่ไม่ได้เล่นนานแล้วสนใจอยากกลับมาเล่น ตอนนี้ตัวเกมมีระบบรุ่นพี่รุ่นน้อง ที่สามารถให้รุ่นพี่จัด deck ให้รุ่นน้อง คอยส่องรุ่นน้องตอนลงสนามประลองได้แบบเรียลไทม์เมื่อแต้มถึงที่กำหนดจะมีการจัดสอบและถ้าสอบผ่านจะได้รับของรางวัลเล็กๆน้อยๆด้วย ถ้าสนใจอยากมีรุ่นพี่สวยและใจดีแนะแนวให้ สามารถส่งคำขอมาในระบบ Peer Mentor โดยพิมพ์ชื่อ Meiiyume หรือ add Discord มาคุยกันหลังไมค์ได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอประชาสัมพันธ์ว่ามาเมมี stream เกม Harry Potter Magic Awakened ทุกวันศุกร์เวลา สามทุ่ม มานั่งจุ่มนั่งพูดคุยกันได้เสมอ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ และช่วยให้ช่องของเราได้ถูกค้นพบต่อไป แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย